คุณยายขายขนมคนหนึ่งนะคะถือของพลุงพลังเลยแล้วเผลอทำกระเป๋าสตางค์หล่นไม่รู้ตัวค่ะแต่ไปเจอคุณพี่คนหนึ่งใจดีนะคะเก็บให้ส่งคืนเจ้าของเรียบร้อยติดตามได้ในเรื่องดีๆวีแชร์ค่ะ
วีแชร์
นี่ดูวงจรปิดนะคะบริเวณหน้าร้านขายของชำในตลาดสดโคกปรงอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์คุณยายนี่เห็นไหมคะสีดำๆในกระเป๋าเงินเนาะมันเหมือนมันอยู่หลวมๆบนถุงอ่ะสักพักหนึ่งนี่ร่วงลงไปแล้วนะคะแล้วพอรถมอเตอร์ไซค์ออกตัวไปเนี่ยกระเป๋าสตางค์ก็ร่วงหล่นลงมาที่พื้นนี่เห็นไหมในวงกลมสีแดงออกตัวไปออกรถไปไม่รู้ตัวเลยกระเป๋าเงินร่วงซะแล้วนะคะ
ครับ
ทีนี้เนี่ย หญิงสาวเสื้อสีส้มที่อยู่ในภาพวงจรปิดก็เดินเข้ามาเดินตรงมาเพื่อจะเก็บกระเป๋าเงินนะเดี๋ยวสักครู่นะคะนี่กระเป๋าเงินหล่นอยู่
กระเป๋าตกแล้วฮะ
ตกแล้วใช่ไหมสักพักหนึ่งเนี่ยคุณพี่ผู้หญิงเสื้อสีส้มจะเดินเข้ามานี่เก็บกระเป๋าเงินแล้วก็เดินเข้าไปในร้านค่ะ คนนี้เนี่ยคือพี่พรนะหรือนางสาววราพรทิพย์อาจเป็นแม่ค้าขายขนมในตลาดค่ะเก็บกระเป๋าเงินได้ก็รีบเอาไปให้เจ้าของร้านช่วยกันตามหาเจ้าของลองไปฟังเพิ่มเติมจากพี่วราพรพลเมืองดีของเราค่ะ
เดินออกมาพอดีเจอก็เลยถือเข้ากลับเข้าไปให้เกียร์ให้ไกล
แล้วคิดนะว่าในนั้นมีเท่าไหร่
ไม่คิด รู้แต่ว่ามันเป็นกระเป๋าสตางค์ มันน่าจะมีความสำคัญไม่มากก็น้อย
แล้วทำไมไม่คิดจะเอาเป็นของตัวเองเลย
มันไม่น่าเอาอ่ะ เขาก็คงลำบากเหมือนกันนะถ้าเขาของเขาหายอ่ะ
จริง
โอ้อกเขาอกเราเนาะ
คุณผู้ชมข่าวแบบนี้ ถ้าไม่ใช่เรื่องดีๆวีแชร์ถ้าไม่เก็บไปคืน มิจฉาชีพกับพลเมืองดีมันห่างกันแค่เส้นยาแดงผ่าแปดจริงๆนะคุณผู้ชมพูดตรงๆเลยนะ
เนาะมันอยู่ที่การตัดสินใจย่างก้าวณวินาทีนั้นนะคะ
แต่อันนี้ต้องชื่นชมนะต้องชื่นชมต้องอ่านชื่อดังๆฮะพี่วราพรทิพย์อาจฮะนี่พลเมืองดีของจริงจากเพชรบูรณ์ฮะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะคือพี่วราพรบอกว่านี่พอเปิดกระเป๋าออกดูเนี่ยเห็นในนั้นมีเบอร์โทรศัพท์แปะอยู่ก็คาดว่าสงสัยอาจจะเป็นสมาชิกร้านชำหรือเปล่าเจ้าของร้านชำเนี่ยนะคะเขาก็เลยเหมือนเช็คข้อมูลในคอมพิวเตอร์ถึงได้เจอว่าเจ้าของเป็นใครอะค่ะก็คือคุณยายลำไยลูกค้าประจำเลยก็เลยรีบโทรหาคุณยายเพื่อไม่ให้คุณยายต้องว้าวุ่นนี่คุณยายกลับมาแล้วนะคะมาเอากระเป๋าสตางค์เรียบร้อยแล้วเหตุการณ์จบลงด้วยดีค่ะเจ้าของร้านก็เลยนำเรื่องนี้มาโพสต์ลงในโลกออนไลน์ก็เลยมีชาวเน็ตมาชื่นชมพี่วราพรกันล้นหลามเลย
ครับผม นี่ คนดีสีโคกโปร่งนี่นะฮะขอให้พี่พรมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงครับ
นี่ ถูกต้องค่ะเป็นพลเมืองดีเป็นแบบอย่างที่ดีของสังคมนะคะและถ้าคุณผู้ชมดูโมโนข่าวเช้าอยู่มีเรื่องราวดีๆอยากแชร์อยากส่งต่อนี่เลยส่งมาได้ที่
นี่เลย
Facebook MONONews นะคะหรือ Line Good Morning Thailand หรือจะสแกน QR Code หน้าจอก็ได้นะคะไม่แน่เรื่องของคุณอาจจะเป็นเรื่องดีๆวีแชร์ในวันต่อๆไปค่ะ
ใช่ครับ